คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาล้านนะครับ กับสูตรวิ่ง 10 บนครับ วิ่ง 10 บนนะครับสถิติเข้าตั้งแต่ 1 มีนาคม 64 นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับสำคัญสถิติเข้าต่อเนื่องจาก 13 งวดเป็น 14 งวดครับขออนุญาตตัวเลขนะครับ เป็น 14 งวดโอเคนะครับเป็น 14 งวดนะครับ เรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันนะครับ เข้าตั้งแต่ 1 มีนาคมนะ เรามาดูกัน 1 มีนาคมครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยหลักสิบของเราที่ 1 บวกด้วยหลัก10ล่างบวกด้วยนะครับหลักหน่วยของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 ซึ่งคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักหน่วยของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 นะครับ บวกด้วยนะครับหน่วยหลังครั้งที่ 1 ร้อยหลังครั้งที่ 2 นะครับ บวกกันนะครับเราไปดู5บวก3บวก7บวกด้วย0คูณ2ก็คือบวกด้วย0บวกด้วย8บวกด้วย1บวกด้วย8บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้32ครับผมไหมทวนด้วยนะครับ32บวก8ครับเป็น32บวก8เป็น40ใส่0 0บวก2ที่ได้2 2บวก2คงที่เป็น4 4บวก5คงที่เป็น9ได้0249ครับ0249นะครับเรามาดู เลข2ครับมา2ตัวบนเลยนะครับจริงๆมาครบเลยนะ422นะครับ แต่เรามันเป็นสูตรหลัก10ก็คือเลข2 16มีนาคม64ครับเรามาดูนะครับ16มีนาคม64นะครับคำนวณในส่วนของหลัก10บนได้7916 7916นะครับ7916 7916นะครับเรามาดู7916เลข7ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับ1เมษายน64ครับ1เมษายน64คำนวณหลัก10บนได้8027ครับ8027 16เมษายนออก787 2ตัวล่าง56 787 2ตัวล่าง56นะครับเลข8มาหลัก10รางวัลที่1ครับเลข7จริงๆมาครบเลยนะ78 787นะครับ16เมษายนครับเรามาดู นะครับ คำนวณหลัก10บนได้7916ครับ7916นะเรามาดูครับ79 7916ครับเลข7ครับมาหลัก10บนครับ2พฤษภาคมครับ2พฤษภาคม64เราคำนวณในส่วนของหลัก10บนได้7916ครับ791 7916ครับเรามาดูนะ7 7916ครับเลข7ครับมาตำแหน่งของหลัก10บนครับเลข9มาด้วย9มา2ตัวบนครับ16พฤษภาคม64คำนวณในส่วนของ คำนวณในส่วนของหลัก10บนได้7916ครับ7 7916ครับเลข7ครับมาตำแหน่งของหลัก10บนครับ1มิถุนายนครับ1มิถุนายน64คำนวณในส่วนของ หลัก10บนได้68 6805ครับ6805นะครับเรามาดู6805 16มิถุนายนออกอะไร ออก691 8 1 2 1 7นะครับเลข6มาหลัก10ครับแถมมาในหลักร้อยด้วยนะครับ ต่อมา16มิถุนายนครับเรามาดูนะครับคำนวณในส่วนของ หลัก10บนได้ลาย1350ใช่ไหม1350นะครับเรามาดู1350 1350นะครับ เลข1ครับมาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับ1กรกฎาคม64นะครับ1กรกฎาคม64นะครับ เราคำนวณในส่วนของ หลัก10บนได้2 6 4 1 2 6 4 1นะครับ16กรกฎาคมออก725 2ตัวล่างออก70นะครับเราดู เลข2มาหลัก10รางวัลที่1ครับต่อมาเรามาดูใกล้ๆกันหน่อย16กรกฎาคมครับ7บวก2บวก7บวก4 2 8บวกด้วย8บวกด้วย8ครับบวกด้วย3บวกด้วย9ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย40อะไรครับ44เท่ากันไหมกดเครื่องเลขทวนด้วยนะครับ บางทีผมคำนวณ จะได้บางทีแบบ เผลอไปพลาดไปเลยจะได้ช่วยกันดูนะครับผมบวกได้44 44บวก8ครับ14 44บวก8เป็น52ใส่2 2บวก2คงที่เป็น4 4บวก2คงที่เป็น6 6บวก5คงที่เป็น11 1ได้2 2 4 2 2 4 6 1นะครับ2461ครับเรามาดู1สิงหาคมครับออก9 1 0 2 6 1 2 9 6 9นะครับ เลข6ครับมาตำแหน่งของหลัก10จริงๆมาครบเลยนะ2 6 1เนี่ย2 6 1เห็นไหมครับมาครบเลย นะครับแต่เราโฟกัสที่หลัก10ก่อน นะครับ1สิงหาคมครับ9 1 0 2 6 1 2 9 6 9นะครับเรามาดูครับ2บวก6บวก6บวกด้วย3 2 6บวกด้วย6บวกด้วย7บวกด้วย4บวกด้วย7บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้30 38ไหม ลองบวกตามไปนะครับ38 38บวก8ครับ38บวก8เป็น46ไหมใส่6ใส่ค่าหลังครับ6บวก2ที่6 7เป็น8ใส่8 8บวก2คงที่เป็น10ใส่0 0บวก5คงที่ได้5ได้6805ครับ6805นะครับเรามาดู6 6 8 0 5นะครับเลข5เลข0เข้ามา2ตัวบนอีกแล้วครับ16สิงหาคม6 16สิงหาคม64ครับ7บวก5บวก2บวกด้วย1คูณ2บวกด้วย2บวกด้วย6บวกด้วย0บวกด้วย3บวกรวมกันได้เท่ากับ25 25บวก8เป็น33ใส่3 3บวก2ที่เป็น5 5บวก2ที่เป็น7 7บวก5ที่12ได้3572ครับ3572 1กันยายนครับออก1 1 4 4 7 5 2 7 9นะครับ เลข7ครับมาตำแหน่งของหลัก10ของวันที่1ครับเลข5แถมมาด้วยนะครับกล่าวว่ามา2ตัวบน1กันยายน64นะครับ4บวก7บวก7บวกด้วย8 2 16บวกที่6บวกด้วย2บวกด้วย8บวกด้วย1บวกรวมกันได้เท่ากับ35 35บวก8 30 30 35 35 36 37 38 39 40 41 42 43 43 ใส่ 3 3บวก2คงที่เป็น 5 5บวก2คงที่เป็น 7 7บวก5คงที่เป็น 12 ใส่ 2 ได้ 3 5 7 2 3 5 7 2เรามาดู1 16 กันยายน 64 ครับ เลข 3 กับเลข 5 เข้ามาครบเลยครับ 3 5 2 ตัวบน 16 กันยายน 64 ครับ9บวก3บวก9บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกด้วย7บวกด้วย9บวกด้วย0บวกรวมกันได้เท่ากับ45 45 45บวก8ครับ45 46 47 48 49 50 51 52 53 ใส่ 3 3บวก2 3 4เป็น 5 ใส่ 5 5บวก2คงที่เป็น 7 7บวก5คงที่เป็น 12 ใส่ 2 ได้ 3 5 7 2 3 5 7 2 1 ตุลาคมครับ ออก 5 7 8 1 7 1 2 ตัวออก 8 3 3 5 7 3 5 3 5 7 2 นะครับ เลข 7 ครับ มาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่ 1 เห็นไหมครับ 1 ตุลาคม 64 ครับ เรามาดู 5 7 8 1 7 1 2 ตัวหลักออก 8 3 นะครับ1บวก7บวกด้วย8บวกด้วย5 2 10บวกด้วย0บวกด้วย1ครับ บวกด้วย9บวกด้วย4ครับ ได้เท่าไหร่ครับ กดเครื่องเลขเลยครับ ช่วยกดเครื่องเลขเลยครับ ได้เท่าไหร่ครับ แป๊บนะผมเอาสีก่อน โอเค ของผมได้30 3ของผมแป๊บนะของผมได้30ของคุณเท่าไหร่ครับ โอเค ทดไปก่อน30 30บวก8เป็น38ใช่ไหมใส่8 8บวก2ครับ8 9 8 9เป็น10ใส่0 0บวก2ที่ได้2 2 2บวก5คงที่เป็น7ได้8027ครับ80 8027นะครับ ตัวเลขใดจะมาในหลัก10รางวัลที่1ครับ เราเข้ามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นวิ่ง10บนนะครับ เข้าตั้งแต่1มีนาคม64กดติดตามนะครับเพื่อติดตัวเลขอันนี้เข้ามาตอนนี้14งวดครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสุดหวยโชคเศรษฐีมาล้านครับ สวัสดีครับ